OTOPขายดี SMEขายรวยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้า ทางสยามธุรกิจ Channel นะครับ ไปดูแฟนเพจของเรานะครับ ถ้าเจอแฟนเพจแบบนี้ รบกวนท่านช่วยกดไลค์นิดนึงนะฮะ ถ้าท่านกดไลค์เราก็จะรู้จักท่าน ท่านก็จะรู้จักเรานะครับ เราจะได้ช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านนะครับ เอาละวันนี้ผมเก่งไกรวิทย์อยู่กับคุณแพทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Don't play games that you don't understand even if you see lots of other people making money from them. อย่าไปเล่นเกมที่คุณไม่เข้าใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นผู้คนมากมายทำเงินได้จากสิ่งเหล่านั้นค่ะ
คือแปลง่ายๆทำธุรกิจที่เราถนัด
ใช่ค่ะ
และวันนี้ผมอยู่กับคนที่ถนัดในการทำธุรกิจนี้นะครับ ตัดไปดูภาพที่เว็บไซต์ของเขา เขาเขียนว่าเรือนนายไทยสถานที่จัดงานแต่งงานที่ผสมผสานระหว่างเรือนไทยสมัยโบราณกับเรือนไทยสมัยใหม่เข้าด้วยกัน บริการรับจัดงานแต่งงานครบวงจร บริการสถานที่จัดงานแต่งงานแบบไทย พิธีการแต่งงานแบบไทย แต่งงานตามประเพณีไทย คิดจะแต่งงานคิดถึงเราเรือนนายไทย มีความชำนาญด้านนี้เป็นพิเศษครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอย ไร่กาแฟประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้าน ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ทวินไมไทยอิงพิธีกรสองภาษาฮาแพ็คคู่นะครับ เอาละด้านหน้าของเรามีภาพมากมายและเราอยู่กับตัวจริงนะครับในวงการของการจัดงานแต่งงานนะครับ นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ เราอยู่กับนะครับคุณนิ่มอาทิตยาบุญนาคนะครับจากเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
wedding nine thai dot com
ค่ะ Wedding ในไทย
ร้าน เรือนนายไทยในภาพแบบนี้เลยนะครับ เชิญเลยฮะ แนะนำธุรกิจของคุณได้อย่างเต็มที่
อ่าต้องบอกก่อนว่าถ้าท่านใดที่คิดจะแต่งงานต้องนึกถึงเราเป็นท่านแรกค่ะ
เพราะ
เพราะว่าเราเป็นที่จัดงานที่ perfect
ครับ
นะคะในเรื่องของสถานที่เป็นเรือนไทยสวยงามนะคะ พิธีการนี่เราครบทุกประการนะคะ
ครับ
จัดให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ก็คือคุณแต่งตัวมาอย่างเดียวเลยนะคะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมไว้พร้อมนะคะ
มีอะไรบ้างไล่ไอเทมนิดนึงว่าเตรียมอะไรให้บ้าง
อ่าอย่างอย่างแรก สถานที่นะคะ
สถานที่นะ
คุณไม่ต้องไปจัดเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องเหนื่อย
อืม ครับ
เรามีสถานที่สวยงาม ตกแต่งดอกไม้นะคะ
ครับ
พิธีการต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ครับ
พิธีการเราจะมีพิธีกรดูแลขั้นตอนนะคะ
อืม
และที่สำคัญเรามีแม่งานที่เป็นมือโปรสำหรับดูแลทุกขั้นตอนนะคะคู่บ่าวสาวเราดูแลเรื่องการซักซ้อมขั้นตอนให้ด้วย
ครับ อืม
นะคะ ใครที่ไม่เป็นเลยกราบพระไม่เป็นไหว้พระไม่เป็นสวมแหวนยังไงถึงจะสวยภาพเทคนิคต่างๆ ทีมงานเราดูแลให้ครบเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเคย
คือจุดเด่นครับ
ได้ค่ะ
มีคู่ไหนที่แบบประทับใจมากๆแล้วก็โอ้ชื่นชมมากๆเลยอะค่ะ
อันนี้เรามีทั้งคู่ที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเขามาสองคน
ครับ
อยากแต่งงานในไทยติดต่อเรามาทางเว็บไซต์ค่ะ
ครับ
wedding nine thai dot com ของเรานี่ต้องบอกว่าที่ประเทศไหนที่มีคนไทยอยู่มีสาวไทยอยู่
ครับ
ทุกที่จะมีวิวเข้ามาสอบถาม มีเข้ามาจองนะคะ
ครับ
คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องการบอกอยากแต่งงานแบบไทยๆให้เราจัดให้ เราหาตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม ดูแลพิธีการนะคะ
ครับ
อย่างรูปที่อยู่ในนี้คือคู่ที่เข้ามาจากเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืม ครับ
นะคะอันนี้เราจัดให้หมด
นี่ผม ครับ ผมกำลังเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเพลินมากนะฮะ ถ้าหากว่าท่านต้องการจะจัดงานแต่งงานเนี่ยนะฮะ เตรียมวางแผนล่วงหน้า เขาบอกตั้งแต่ดูดวงตามราศีรายเดือน ฤกษ์แต่งงานปีต่างๆ ปีห้าเจ็ดมีฤกษ์งามยามดี วันไหนเดือนไหนนะครับ ก็ไปชมกันได้นะฮะ แม่เป็นเว็บไซต์ที่ทำงานครบวงจรในเรื่องของการจัดงานแต่งงาน ขอถามในเรื่องของราคาเลย อ่า แพ็กเกจยังไงบ้าง เผื่อจะได้
ก็คือราคานี้เราเริ่มต้นจาก
ครับ
แขกห้าสิบคนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ก็คือมีได้ให้ครบทุกอย่างตั้งแต่พิธีการนะคะ
ครับ
ดูแลเรื่องอาหารการกิน
อ่าฮะ
นะคะ สถานที่ตกแต่งให้พร้อม
อืมอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพของเราออกก่อนนะฮะ
นะคะ
ขออ่านให้ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง แต่งงานกันเถอะ ดูในเว็บไซต์ฮะ แต่งงานกันเถอะกับแพ็กเกจฮอตสุดคุ้มลดแล้วแจกอีกสำหรับลูกค้าที่จองแพ็กเกจงานแต่งงานของร้านเรือนนายไทย งานแต่งพิธีเช้าและงานเลี้ยงเย็นเติมเต็มสรรสร้างวันแห่งความทรงจำดีๆนะครับ พิเศษรับไปเลยโต๊ะจีนอาหารกลางวันหนึ่งโต๊ะสำหรับจำนวนสิบที่นั่งมูลค่า สี่พันสองร้อย บาท บุฟเฟ่อาหารกลางวัน คือแพ็กเกจพิธีหมั้นเนี่ยอะให้ให้โฆษณาเอง แขก ห้าสิบ ท่าน โปรโมชั่น เจ็ดหมื่นห้าพัน
อ๋อ
บาท มีอะไรบ้างครับ
ก็คือช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เหลือเวลาอีกไม่เกินเจ็ดวันก็คือณวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวานะคะ
อืม ฮะ ต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือนในไทย
ต่อโปรโมชั่นนิดนึงครับเผื่อคนดูรายการของเรา
อ๋อได้ค่ะ ก็คือ
ฮะ
เจ็ดหมื่นห้าพันเมื่อสักครู่นี้เป็นพิธีหมั้น
ฮะ อ๋อ
ท่านใดที่ต้องการแบบเริ่มจากพิธีหมั้นก่อนนะ
ครับอืม
ตามด้วยถ้าต้องการพิธีแต่งงาน เราก็จะมีแพ็กเกจพิธีแต่งงาน
โอเคโอเค
นะคะ
ถามคำถามนี้มั่งนะ กลยุทธ์แห่งความสำเร็จของเรือนในไทยวันนี้เปิดมากี่ปีละ
อันนี้เปิดมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้วคิดว่าความสำเร็จของเราความประทับใจของลูกค้าเกิดขึ้นจากกลยุทธ์การตลาดด้านใด
อันนี้เป็นเรื่องของ service มาอย่างแรก
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
สองเรื่องของทีมงานพิธีกรมืออาชีพของเรา
ครับ
นะคะ
อืม
การจัดงานนี้ทุกอย่างนี้ต้องมีขั้นมีตอน
อืม
มีฤกษ์มียาม
ครับ
มีความสำคัญของด้านพิธีการต่างๆ อันนี้ทีมงานของเราเต็มที่ค่ะ
อืม
นะคะ
Service Mind มาก่อนเลยนะ แสดงว่าการให้บริการด้วยหัวใจเนี่ยอยู่ในใจของคนทำงานเลยนะ
ถูกต้อง
ถ้าก้าวเข้าไปที่นี่นี่จะรับรู้และสัมผัสได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้พี่นิ่มคือทีมงานคนแรกที่
ครับ
ค่ะ
ที่วันนี้มา present ว่า Service Mind นี่ต้องให้ความสำคัญเนื่องจากท่านเจ้าของร้านคือคุณกฤษอึ้งวิทูลสถิตนะคะ
ครับ
ท่านจะให้โอวาทกับพนักงานเสมอว่า
อืม
Service Mind นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการต้อนรับลูกค้าและทุกๆคนที่มาเยือนเรือนในไทยค่ะ
ครับ มิน่าล่ะครับ วันนี้ถึงมีคู่บ่าวสาวคู่รักเกิดขึ้น มากมายที่มอบความไว้วางใจให้กับเรือนในไทยนะครับ อยู่ที่ไหนย้ำอีกที
อยู่บนถนนพระรามเก้านะคะ อยู่ระหว่างอยู่ริมถนนเลยค่ะ ก่อนเขาเรียกว่าระหว่างซอยพระรามเก้า สี่สิบสาม กับ สี่สิบห้า เลยห้างเดินนายไปนิดเดียวค่ะ
โอเคแล้วครับ ขอให้เรือนนายไทยนะครับ มอบความรัก แล้วก็มอบความสุขให้กับคู่บ่าวสาวแบบนี้ตลอดไปเป็นกำลังใจให้ และขอให้ขายดีขายรวยขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นึกถึงจะแต่งงานก็ลองไปใช้บริการที่เรือนนายไทยนะครับ